มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับ A-Class ดับเบิลยู หนึ่งหกเก้า นะครับลูกค้าแจ้งมาว่ามีกุญแจดอกเดียวนะครับตัวนี้รุ่นเก่าก็จะเป็นน้ำเต้าดำแบบนี้นะครับช่างกุญแจชินวิ่งมาโปรแกรมดอกใหม่ให้เรียบร้อยก่อนจะส่งมอบเราจะทดสอบให้ลูกค้าดูว่าระบบที่เราโปรแกรมเข้าไปเนี่ยใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับและที่สำคัญดอกใหม่นะครับเป็นยังไงถ้าเทียบกับดอกเก่าความสวยงามคนละรุ่นนะครับในเรื่องของ body นะครับรูปร่างนะครับได้โครเมียมตัวใหม่เรียบร้อยและที่สำคัญอันเดิมมีสองปุ่มอันใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมีเปิดฝาท้ายและใช้งานได้จริงนะครับเปิดระบบให้เรียบร้อยมาก่อนส่งมอบเช่นเคยนะครับของเดิมเรากดให้ลูกค้าดูเลยนี่เราให้รบกวนในช่างใหญ่กิติมศักดิ์นะครับถ่ายให้นะครับเนี่ยของเดิมล็อกนะครับ ปลดล็อกนะของเรานะครับที่โปรแกรมขึ้นล็อกนะครับปลดล็อกมารบกวนเปิดฝาท้ายด้วยรีวิวให้ครบจบทุกอย่างนะครับตัวนี้มีฟังก์ชันเปิดฝาท้ายด้วยนะครับกดค้างไว้ห้าวินะครับฝาท้ายเด้งขึ้นแล้วครับเอาใหม่แล้วก็จะปิดก่อนนะครับอ่ากดค้างไว้อีกชิ้นนะครับอ่าได้ยินเสียงลั่นกึ๊บนะครับก็เปิดได้ปกตินะครับมาในเรื่องของระบบ test start ตัวนี้ต้องผ่านนะครับการลงโปรแกรมนะครับดึงข้อมูลออนไลน์ password จากเยอรมันนะครับถึงจะสตาร์ทติดนะครับตอนนี้เราได้ลงโปรแกรมเรียบร้อยเราจะ test start ของลูกค้าก่อนนะครับก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยแตะเบรกนะครับดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับดึงเบรกมือด้วยก็ได้เพื่อความปลอดภัยเสียบกุญแจเข้าไปล็อกคอลั่นนะครับรอจังหวะนะครับอ่าล็อกคอลั่น ไอ จี on ได้เลยนะครับเครื่องฟิสตาร์ติดแน่นอนนะครับหนึ่งดอกผ่านไปนะครับ ดอกที่สองนะครับเสียบกุญแจเข้าไปล็อกคอลั่น ไอ จี on ได้เลย เรียบร้อยนะครับก็เป็นอันว่าสตาร์ทติดทั้งสองดอกลูกค้าก็มีดอกสำรองไว้ใช้งานนะครับป้องกันการหายได้อย่างดีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องของรีโมทนะครับเหลือดอกเดียวอย่าละเลยควรทำเก็บเพิ่มไว้ท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำหายได้ถึง สี่ถึงห้า เท่าของการทำเพิ่มนะครับมาเบอร์นี้ได้เลยครับอุ่นใจแน่นอนนะครับนี่เลยเบอร์นะครับตอนนี้เรามีป้ายหัดขับเพียบของเจ๊แล้วครับศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ช่างกุญแจเอชินนนทบุรีมีบริการทั้งในและนอกสถานที่เรื่องรถครบจบที่เราขอบคุณครับนี่เพิ่งวางลูกพี่อ่ะกุญแจนะครับนี่อ่านี่อ่าให้ลูกพี่เขาทดสอบอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับปิดประตูล็อกปลดล็อกเลยก็ล็อกเรียบร้อยโอเคกระจกพับนะครับไฟขึ้นอ่า unlock เลยโอเคก็เรียบร้อยขอบคุณครับกดฝาท้ายอีกนานครบทุกอย่างเลยขอบคุณครับ